ขอความดีงามจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ติดตามได้ดูได้ชม แล้วก็ได้ นะอนุโมทนาสาธุการกับนะกิจกรรมของพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาติ วันนี้ตรงกับวันที่ แปด นะตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคเช้านี้ก็ได้นำพาลูกพระลูกเณร นะได้ทำความสะอาดวัดวาอาราม ซึ่งเป็นกิจกรรม ที่ได้ให้ลูกพระลูกเณร นะได้ออกมาทำความสะอาดวัดวาอาราม ในช่วง นะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะก่อนที่จะฉันภัตตาหารเพลทุกวันอยู่แล้ว วันนี้ก็ได้เริ่มนะที่รอบพระอุโบสถแล้วก็หน้าวัด จากนั้นก็ฉันภัตตาหารเพล ท่านสาธุชนทั้งหลายนะช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนที่ จะออกพรรษานะก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะเพราะฉะนั้น วัดวาอารามต่างๆก็จะได้มีการเตรียมพื้นที่เตรียมสถานที่ ที่จะได้ทำการต้อนรับกฐิน ของวัดนั้นๆนะวัดพิชัยญาติก็เช่นเดียวกัน นะกฐินของวัดพิชัยญาติปีนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด นะตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นในทุกๆวันนะก็ จะได้อาราธนาพระภิกษุสามเณรวัดพิชัยญาตินะออกมาทำความสะอาด นะร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อให้เกิดความนะเรียบร้อยนะเป็นการเตรียมงานกฐินไปในตัวด้วย เพราะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณลูกพระลูกเณรนะทุกๆรูป นะที่ได้เห็นประโยชน์ของการทำกิจกรรมร่วมกันนะและก็เห็นประโยชน์ของการทำความสะอาดวัดวาอาราม จึงได้ออกมานะร่วมด้วยช่วยกันเป็นจำนวนมาก ในส่วนของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ต้องขออนุโมทนาญาติโยม ทุกท่านทุกคนที่ได้ อนุโมทนาสาธุการ และก็ได้ติดตามนะกิจกรรมของวัดพิชัยญาติเป็นประจำนะอาตมาภาพ นะขอนะพระอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น นะจากที่ลูกพระลูกเณรได้ทำความสะอาดวัดวาอารามนะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมในส่วนนี้ ขอจงเป็นปฏิพรกลับไปหาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะที่ได้ดูได้ชมนะได้ติดตามนะกิจกรรม ดีงามนะของพระภิกษุสามเณรอยู่ทุกๆวันนะขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความดีงาม นะปราศจากโรคาพาธขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญนะขอสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรใดๆอย่าได้มากำกลายขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขนะทั้งกลางวันและกลางคืน ขอเจริญพร